สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าพุ่น ความสุขของ Enjoy เด้อพ่อแม่พี่น้องจ้า ความสุขของ Enjoy จ้าพุ่น ดอกไม้งามๆหามาจัดกระถางบ่พอก็ลงถังถังมีจักใบกันลงไปมันหมด สอนสวนเจ้าของกันเลยถ่ายเบิ่ง บ่อยๆพ่อแม่พี่น้องจ้าอย่ารำคาญกันเด้อ ความสุขของสองเฒ่า กบเฝ้าดอกไม้พุ่นน่ะ เฝ้าดอกไม้อันนี้เพิ่นชื่นมื่นแล้วนี่ อัตว่าไอ้ที่งอๆนี่เพิ่งเอามาลงใส่แจมน้ำกัน ชื่นมื่นหมดแล้ว เก็บหญ้าเก็บไอ้เฮ็ดวันได้แล้วอยู่ ความสวยงามพุ่น อุ้ยพุ่นน่ะ สวยงามจะสวยงาม ถ่ายเบิ่งพุ่นน่ะ นี่ก็จัดใส่ลงไปพุ่นน่ะ แจกกันหน่อยทอกำปั้นนี่ก็ยัดใส่ลงไป สวยงามขนาด อ้ายคอยนอนเฮ็ดเซเวทั้งโต๊ะเก้าอี้พุ่น <laughs> โอ้ย ขอโทษจ้ะ เกสรดอกไม้ จัดไปประดับตกแต่งไปพุ่น หน้าบ้าน เป็นงามๆพุ่น รอดอกไม้จริงบะไอดอกไม้ ในต้นบาน กำลังบานกำลังสิบาน ดอกตุมๆ ข้างหลังนี่ก็สิใส่หลายเพราะว่าหยังเพราะว่าพากันมักนั่งอยู่ข้างหลังเนาะจ้ะเนาะ บานเต็มที่เลยบ่นั่น จั่งซี้ล่ะจ้ะ เห็นแล้วมีความสุข เห็นแล้วมีความสุข ทุกซอกทุกมุม โอ้ย ไปหากินยาแก้แพ้กัน แพ้เกสรดอกไม้แล้วบัดทีนี้ อยากงามหลายเลยสิตาย <laughs> หลอกล่อผึ้งมาบัดทีนี้ เอาเข้าไป กำลังบาน ดอกไม้กำลังบานพุ้นน่ะ โอ้ย จะแม่นงาม พื้นดินแผ่นดินตรงใดว่างก็จัดใส่ลงไปให้มันสวยงาม มันมีสีสันเนาะจ้ะเนาะ ข้างหลังนี่มักนั่งต้องเฮ็ดให้มันสวยๆ งามๆ คือว่า ค่อยๆ เฮ็ด ค่อยๆ ทำสองเฒ่าพุ้น เขาเจ้าเตรียมอุปกรณ์มาแล้วจ้ะ สิมาใส่อันนั้นปูน ไอ้น้ำร่อง อันนี้ให้จอย ร่องบ้านนี่แหละ ใส่หมดทุกซอกทุกมุม งามขนาดผัก สวยงามขนาดจ้ะ เลิศอีหลี ในสวนนี่บ่แต่งหยังแล้วจ้ะ เหลือแต่จะเสียหญ้าขึ้น เอาละจ้ะ พ่อแม่พี่น้องจ้า ให้เบิ่งแค่นี้เด้อจ้ะเด้อ ความสวยความงามของสวน Enjoy Lifestyle in Denmark จ้ะ พ่อแม่พี่น้องเด้อ มีความสุขหลาย คร้านเฮ็ด งมเฮ็ดอยู่นำสวน ย้านแต่บ่งาม เลิศขนาดจ้ะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง อย่าเจ็บอย่าจนเด้อจ้ะเด้อ เฮ็ดของว่างสู่อ้ายกินจ้ะ ทอดปีกไก่ นักเก็ตไก่ เกี๊ยวปู น้ำจิ้มเผ็ด น้ำจิ้มหวาน แล้วก็ผลไม้